สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี วันนี้ก็ยังเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ เนาะตอนเย็นๆฝนตกหนักมากนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย นี่เตรียม เมื่อเช้าปุ้ยกินไปแล้วแหละ อันนี้ลูกชายอยากกินกาแฟ ลูกชายอยากกินกาแฟพร้อมโบต้าพีนะคะ นี่ลูกชายอยากกิน ก็มาชงให้ลูกชายกินนะคะ โอ้ผมเปียก สระผมนะคะ ผมเปียก ผมดีมาก ผมมันลื่นเงามากนะคะ นี่เลย โอ้ ตัวนี้ อันนี้ เมื่อวานประชุมนะคะ นั่งกับอาจารย์ ที่เขาซื้อ คอลลาเจนเอนไซม์ไปกินอะ ไปลูบผิวเขาอะ ผิวเขาลื่นมากเลยอะ แล้วผิวเขาใสนะ เขาใสแล้วลื่นแล้วแบบ แบบดีอะ ของเขาแบบเห็นผลดีมากเลยเนาะ ดีจริงๆ คือตอบโจทย์ทุกอย่างคือ ถ้าคนที่เป็นเพื่อนปุ้ยมานานอะ ก็จะรู้ว่า ขออนุญาต ก็จะรู้ว่า ปุ้ยเนี่ยจะ กินตัวนั้นตัวนี้ เอาตัวนั้นตัวนี้มาขายนะคะ แล้วทีนี้แบบ คือปุ้ยต้องใช้เองด้วยแหละ นะคะ อย่างหนึ่งอ่ะ ปุ้ยต้องใช้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือปุ้ยต้องใช้ก่อนแล้วปุ้ยจะได้รู้ว่าตัวนี้มันดียังไงอะไรยังไงสำหรับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าแบบ ตัวนี้ตอบโจทย์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราสามารถตอบได้แล้ว คือตัวเนี้ย ทุกคนที่เป็นเพื่อนปุ้ยจะรู้ว่าปุ้ยขายมาหลายอย่างมาก แล้วปุ้ยก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ จนมาเจอตัวเนี้ย คือเนี่ย ตอบโจทย์ให้ปุ้ยทุกอย่างเลยเนี่ย คือตอบโจทย์มาก สิ่งที่ปุ้ยตามหา คือตามหาว่า ผิว ตามหาเรื่องผิว เรื่องสุขภาพ เรื่อง การลีน หุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตัวปุ้ยเองอะ ซึ่งไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็จะได้ตัวนี้มาช่วยนะคะ สำหรับสายที่ออกกำลังกาย ที่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วได้ตัวนี้มาช่วยเนี่ย จะดีมาก จะดีคูณ2เลย เพราะว่า เขาจะไปช่วยเราอะเผาผลาญไขมันนะคะ ช่วยกระชับกล้ามเนื้อให้แน่นขึ้น เปลี่ยนจากไขมันอะเป็นกล้ามเนื้อ เนี่ยดีมากๆ ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพร่างกายด้วย ผลข้างเคียงที่กินตัวนี้แล้วได้มาคืออะไร หุ่นดี สวย ผิวสวย หุ่นดีมาก จะมีแบบ คือมีเอวอะ มีเอวก้นเด้ง ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายด้วยก็จะแบบ โอ๊ย เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำเย็นเนี่ยลูก คือถ้าเราออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็กินชุดนี้ไปด้วย ก็จะทำให้เราอะ เราอยากได้ตรงไหนอะมันก็จะเน้นเราก็ออกกำลังกายที่ว่าเน้นท่าตรงนั้นไว้อะแล้วแบบ หุ่นดีมากจริงๆปุ้ยดูแบบคนที่เขาออกกำลังกายแล้วแบบว่า เขาอยากได้ LS เขาก็ได้ LS เขาก็จะแบบว่าเน้นเอวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แม่
ครับ
ไอ้นี่อ่ะรองเท้าพี่
อะไร รองเท้า นักเรียนเหรอลูก
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะอยู่หลังบ้านเลยป้าถุงใส่ไปนู่นนะ วันนี้ได้รดน้ำดาวเรืองปะ
เข้ากันกับมันเลย
รดอะไรแล้วฝนตกรดไม่ไหวแล้วเมื่อคืนฝนตกเช้าจะมารดน้ำรดดาวเรืองคุณครูให้ปลูกดาวเรือง <laughs>
ใช่
ส่งเดือนธันวา ไม่ต้องรด
ไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอยกระทงกันเนาะพรุ่งนี้ไปลอยที่ไหนกันบ้างคะ ส่วนปุ้ยก็นี่แหละลอยในโบสถ์ปกติถ้าอยู่เมืองกาญก็ไปลอยท่าน้ำเนาะใครเป็นเด็กเมืองกาญเด็กในเมืองมั่งไปลอยท่าน้ำไปกับแม่ <laughs> ไม่ได้ไปอะไรเลยไปกับแม่ แม่พาไปก็จะไปนั่งดูเขาประกวดนางนพมาศกันเนาะปีนี้มีปะ ปีนี้มีนางนพมาศประกวดนางนพมาศกันไหม ที่ท่าน้ำอ่ะพาแม่ไปนั่ง เนาะลูกสาวไปเตรียมน้ำอุ่นมาไปหนูอ่ะ ลูกสาวก็ไอคอกไอแคกไอกระดอกไอกระแดก หอมมากหอม อร่อย มันไม่หวานมากนะคะมีแค่45แคลอรี่ใครที่ติดกาแฟแนะนำเลย ตัวเนี้ยตัวปุ้ยเป็นคนกินกาแฟติดกาแฟมากทุกวันเลยต้องหากาแฟกินตอนเช้าเนี่ยจะต้องเข้าเซเว่นและหากาแฟกินนะคะตัวนี้มันจะช่วย
แม่มันขึ้น11ต้น
ขึ้น11ต้น หนูไปเอาไอ้นี่มาไปน้ำมากินโบตาพีตัวเนี้ย ใครที่แบบสายกีฬาใช่ไหมเพิ่มพลังนะคะ
แม่กระโปรงน้ำเหลือแล้ว
แล้วกระโปรงน้องหลวมแล้วจากที่น้องพุงปุ้งปุ้ง
ตอนนี้กระโปรงเหลือแล้ว
เห็นไหมมีพรีเซนเตอร์ด้วยตอนนี้กระโปรงหลวมแล้วนะคะ
ตอนแรกก็ใส่ได้ถึงตรงนี้เลยตอนนี้
นี่เลิศเลิศเวลาเลิศเวลา
ใส่ได้
ลูกสาวเอาไปกิน ลูกชายกินโบตาพี1เม็ดกินให้ดูเลยว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกันได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ น้อง น้ำหนูลูก กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะยิ่งเป็นวัยทองเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยกินได้นะคะโรคซึมเศร้าโรควัยทองกินแล้วอารมณ์ดีนะคะตัวนี้มันเป็นโปรตีนที่ว่าไปเสริมสร้างนะคะ มีคนถามว่ากินกี่ซองเห็นผล นะคะบางคนถามว่ากินกี่ซองเห็นผลแล้วแต่ลักษณะร่างกายของคนแล้วแต่ไขมันของแต่ละบุคคลแล้วแต่ลักษณะการกินอาหารของแต่ละบุคคลนะคะว่า น้องกินโชว์สิกินโชว์สิ แล้วแต่ลักษณะของแต่ละบุคคลนะคะว่า ลักษณะการกินเป็นแบบไหนไขมันเป็นแบบไหนบางคนแค่ตัวนี้ หนึ่งห่อ1ซอง60เม็ดก็หุ่นดีนะคะบางคนกินคู่นี้บางคน3ซอง มีคนถามว่าอุ๊ยพี่ปุ้ยหนูซื้อไปแล้วว่าหนูกินเนี่ยหมดไปซองทำไมหนูกินเก่ง เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้ไปกด ประสาทกดต่อมรับรู้คือมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนอะมันไม่ไปกด ต่อมรับรู้ว่าเราไม่ให้เราหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยกินแล้วหิวข้าวซึ่งปุ้ยกินเก่งมากเมื่อวานไปซื้อ
แน่แล้วกาแฟนี้ทำให้อิ่มใช่ไหม
ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราไม่หิวจุกจิกไม่หิวหวานนะคะเวลาถ้าสมมติว่าเราหิวขนมหวานเนี่ย อย่างตอนบ่ายๆเราจะหิวขนมหวานเนาะเรากินทำงานแล้วเราหิวอะหิวขนมจุกขนมจิกขนมทอดกรอบอะไรเงี้ย กินตัวเนี้ยแล้วมันก็จะอิ่มคือมันไม่ได้ไปลดความอ้วนอะมันไม่ได้ไปคุม คือยังไงล่ะ มันถ้าสมมติว่าเราคุมความหวานคุมอาหารรสจัดได้นะคะตัวเราก็จะเล็กลงแต่ตัวเนี้ยมันสามารถไปช่วย คุมเราอีกทีหนึ่งไม่ให้เราหิวจุกหิวจิกอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งมีแค่45แคลอรี่ก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนไม่มีความหวานของน้ำตาลนะคะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะเป็นความหวานแทนน้ำตาลนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะไปลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะลดคอเลสเตอรอลให้เรานะคะกินตัวนี้จะไม่มีเลยจะดีมากนะคะ คนเป็นไทรอยด์เป็นพิษทานได้นะทานได้เลยโรคหัวใจกับโรคไตเท่านั้นที่ทานไม่ได้เป็นโรครูมาตอยด์โรคเกาต์โรคอะไรเงี้ยโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อนกินได้หมด อ่ะพี่มากินกาแฟสิลูกนี่ลูกชายอยากกินน้องอยากกินไหมน้องนั่งหลังตรงๆน้อง กินไหม เด็กกินได้นะเด็กกินได้นะ
เมื่อวานกินไปแล้ว
น้องกินไปแล้วแต่น้องไม่ชอบน้องชอบไอ้นี่ น้องชอบใส่น้ำแข็ง นี่วันนี้แกะกล่องใหม่1กล่องนะคะ280 บาทมี17ซอง17ซองซึ่งคุ้มมากๆคือ17ซองเนี่ยก็ตีไป16ซองละ16 บาท17 บาทเนาะ นะคะคุ้มจริงๆคือทุกคนคือแล้วช่วงเนี้ยอากาศอย่างเงี้ยอากาศไม่ดีด้วยนะคะซึ่งถ้ากินตัวนี้ได้มันก็จะคุมหวัดคุมอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยมันมีแต่ ให้ประโยชน์ต่อร่างกายอะทุกคน590 บาทมีลูกค้าไปซื้อแบบ223 บาท450 บาทแล้วมันเป็นของปลอมอะ ทุกคนมันเป็นของปลอมมันไม่มี ล็อกเลขล็อตตรงเนี้ยเขาไปซื้อของปลอมมาซึ่งมัน ปุ้ยไปเจอมา200กว่าบาท200กว่าบาทไม่พอส่งฟรี ซึ่งมันเป็นของปลอมนะคะแล้วกินมาทุกคนกินมาน้ำหนักขึ้นมา6 โลบางคนกินแล้วลิ้นชานะคะบางคนกินแล้วลิ้นชาแล้วก็ตัวบวมซึ่งทุกคน ซื้อคนที่มีตัวแทนนะคะ ซื้อคนที่มีตัวแทนแล้วก็ ถ้าบริษัทโดยตรงเนี่ยเขาจะไม่มีกลุ่มไลน์นะ มันจะไม่ใช่บริษัทอะไร1 2 3อะไรเงี้ย ซึ่งมีลูกค้าเข้ามาถามว่า เขาก็ส่งมาให้ดูว่าไอ้บริษัทมอเตอร์พี1 2 3อะไรเงี้ย ไม่มีนะ ไม่มี จะไม่มีกลุ่มไลน์ส่วนตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ให้ซื้อกับผู้ที่เป็นตัวแทนจริงๆ ซึ่งตอนเนี้ย คนทำเลียนแบบเยอะมาก คนปลอมเยอะมาก โซเชียลสมัยเนี้ยเนาะเขาก็เก่งเนาะเขาก็สามารถทำอะไรฝนตกปล่อยๆ ก็ทำอะไรแบบว่า หลอกอะหลอกลวงประชาชนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วซื้อทุกคนเสียเงินแพงหน่อยเนาะซื้อสุขภาพที่ดีนะคะ คือช่วยได้หลายอย่างมากช่วยไมเกรนช่วยไมเกรนช่วยนอนน้อย พลังงานน้อยอะไรเงี้ยกีตาร์มากินกาแฟสิลูก นะคะ ดี อะไรนะลูก หนูทำอะไร ทีนี้นะคะทุกคน
พี่ตั้งว่าลูกอยู่
เรากี่โมงแล้ว ตรงกันไหม
7:12
ว้าววันนี้ไปโรงเรียนเร็ว <laughs> ลูกชาย ยกตรงนี้นะคะลูกยกตรงปากแก้วเนี่ย หกใส่หัวแม่ <laughs> เห็นไหมว่าสกัดคาเฟอีนออกแล้วเด็กกินได้นะคะแล้ว
ร้อน
ร้อนใช่ คนดีๆสิลูกเนาะแม่ไม่ได้ใส่น้ำ ลองก้นไว้ ทุกคนบางคนนะบางคนที่ไม่กินกาแฟแล้วเขาฝืนกินนะถ้ากินเป็นซองแรก3ซองแรกเนี่ยจะเวียนหัว แต่ต้องซื้อกับคนที่มีบัตรตัวแทนนะซื้อของแท้นะ บางคนที่ไม่กินกาแฟแล้วทีนี้มีน้องเดือนเนาะน้องเดือนเขาเป็นเคสที่ว่าแต่เขาเป็นตัวแทนแหละเขาเป็นเคสที่ว่ากินกาแฟไม่ได้เขาก็ไปกิน ตัวเนี้ยซื้อตัวนี้มากินเนาะ ก็จะ3ซองแรกเขาจะเวียนหัวเขาก็ฝืนกินจนร่างกายปรับตัวได้ตอนนี้กลายเป็นติดกาแฟไปแล้วจ้าปุ้ยกินเช้าแก้วนึงเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายๆเวอร์จะกินอีกแก้วนึงเพราะปุ้ยหิว แล้วกินทั้งวันหาของกินทั้งวัน <laughs> หิวจริงๆนะคะตอนนี้ ดีมาก นะคะน้องเดือนสวัสดีค่ะทำไมมันไม่มีคนคอมเมนต์ไหมหรือว่าไม่มีเลยเพราะว่าไม่เห็น แบบใครคอมเมนต์นะคะไม่เห็นเลยเนาะ ตอนเนี้ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อก่อนอะ ปุ้ยจะเป็นคนที่แบบว่ามีฝ้ามีกระ เยอะมากนี่เป็น มีฝ้ามีกระเกิดจากปุ้ยไปใช้ ไอ้นี่
มีคนแต่งตัวดี
<laughs> ปะ มีกระเยอะมากเกิดจากปุ้ยไปใช้ครีมตามกระแส ใน
อืม
ปุ้ยไปใช้ครีมตามกระแส ดังๆตามในเพจต่างๆนะคะอยากลองไงเฮ้ยคนนู้นใช้ดีคนนี้ใช้ดีสรุปซื้อมาใช้แล้วหน้าพังจ้าหน้าติดสารสเตียรอยด์แล้วก็หน้าดำเหมือนคนโดนของมากแล้วทีเนี้ยพอ รักษาหายไม่ได้รักษาหมอนะก็คือใช้ครีมอะไรอย่างเงี้ยใช้ครีมที่แบบมันมีคุณภาพ จริงๆที่มันเหมาะกับตัวเรา ครีมแบรนด์ดังๆไม่ได้เหมาะกับสำหรับเราทุกคนนะ <laughs> ซึ่งมันไม่ถูกกับปุ้ยปุ้ยไปหายด้วย ครีมตัวหนึ่งเนาะแล้วทีนี้พอหายเสร็จมันก็จะมีเหลือรอยด่างดำใช่ไหมมีฝ้ามีรอยกระ นี่ ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยปุ้ยกินตัวเนี้ย ซองที่3ซองที่3ละแล้วก็ตัวเนี้ยซองที่2ซึ่งมันช่วยได้ดีมากตอนนี้กระเริ่มจางแล้วนะคะทุกคนแล้วก็หน้าใสแล้วก็ผิวใสผิวลื่นโอ้ยก็จะกิดปากตัวเองทำไมเพื่อ นะคะ ซองที่3แล้วซึ่งมันช่วยลดได้แล้วมันส่องกระจกอะ่ะ มันลดได้ดีมากตอนนี้กระจางลงเยอะเลย เนี่ยเห็นไหมตัวนี้นอกจากช่วยเรื่องผิวกระดูกเล็บผมนะคะ ทาแป้งติดดีมาก นะคะใครที่แต่งหน้าไม่ติดเนี่ยตัวนี้ผิวละเอียดผิวลื่นผิวลื่นมากๆเนี่ยถ้าใครกินก่อนนอนนะตื่นมาผิวลื่นแล้วก็ไม่แห้งใครที่นอนห้องแอร์ผิวไม่แห้งเลยทุกคนเมื่อก่อนปุ้ยไม่ได้กินตัวนี้ใช่ไหมตื่นมาผิวจะมีความรู้สึกว่าผิวแห้งปากแห้งคอแห้งซึ่งเขาจะไปโรงเรียนกันแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
แม่เมื่อกี้น้องแกนกระโดดตีลังกาขึ้นโซฟา ดูนี่ดิ
อะไรอะลูก
จ๋าลูก
อ๋อลูกวิ่ง4 คูณ 100 เมตรเลยหนอนบุ้งมา <laughs> กระโดดแบบว่า
แบบวิ่งกระโดดตีลังกาขึ้นเตียง
กระโดด 100 เมตรมาก
คันนะเนี่ย
โอ้หนอนบุ้งตัวอย่างนี้เลย ไปแล้วทุกคนไปโรงเรียนแล้วนะทำงานแล้วนะนี่สายไม่ออกกำลังกายต้องมีนะคะ ต้องมีนะคะ ถ้าใครออกกำลังกายก็ต้องมีนะคะบ๊ายบายทุกคน